วันที่ 14 เป็น Christmas Eve เป็นคืนที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะได้สังสรรค์กับครอบครัว ได้แลกของขวัญกัน ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ไม่ใช่กับมีค่ะ หญิงสาวอายุ 25 ปีที่หายตัวไปจากสถานีรถไฟที่เรอดิเง่ทางตอนใต้ของสตอกโฮล์มนะ เธอเนี่ยเพิ่งกลับมาจากสังสรรค์กับเพื่อนๆเนาะในเมือง ภาพวงจรปิดนะ จับภาพเธอได้ครั้งสุดท้ายที่สถานีรถไฟเรอดิเง่นะ เวลาประมาณตี 1 26 นาทีของเช้ามืดวันที่ 15 นะ ครอบครัวของมี่พอได้รู้ว่าลูกสาวไม่ได้กลับบ้านเนี่ย ก็มีการโทรแจ้งตำรวจ ตอนนั้นตำรวจไม่ได้ take action อะไร เพราะคิดว่าแค่ไม่ได้กลับบ้าน ไม่ได้มีการออกตามหาอะไรใด ๆ วันที่ 16 ครอบครัวรอไม่ไหวละ โดยญาติๆเนี่ยเดินตามหาเองรอบบริเวณสถานีนะ ไปเจออะไร ไปเจอหูฟัง ไปเจอสายรัด ไปเจอค้อน และร่องรอยความผิดปกติอื่นๆ จนได้นำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปให้ตำรวจ ตำรวจได้รับเรื่องปุ๊บ อ้าว นี่ไม่ใช่คดีคนหายธรรมดา ตำรวจเอา DNA ที่พบในของพวกนี้ไปลิงก์กับรายชื่อที่มีทั้งหมดในระบบ ซึ่งชายคนนี้แน่นอนว่ามีชื่ออยู่ในระบบนี้แล้ว เพราะว่าเมื่อปี 2019 นายคนนี้ต่อมานางเปลี่ยนชื่อเป็นผู้หญิงแล้วนะ ทำการลักพาตัวเด็ก 10 ขวบขึ้นรถ ขอบคุณพระเจ้าที่เด็ก 10 ขวบคนนี้รอดออกมาได้นะคะ แล้วรู้ไหมว่านายคนนี้ถูกจับติดคุกไปแค่ 2 ปีกับอีก 4 เดือนเท่านั้นเอง พอตำรวจเนี่ยไปถึงบ้านนะคะ ไปค้นคอมพิวเตอร์ ไปเจอรูปภาพอนาจารของเด็ก ไปเจอรูปภาพผู้หญิงที่ตายแล้วประมาณ 10 กว่ารูป ไปเจอรูปภาพที่เกี่ยวกับ เป็น 40,000 กว่าไฟล์ทุกคน อันนี้คือโรคจิตของแท้นะคะ แล้วพออยู่ในคุกพฤติกรรมในคุกเป็นยังไงตอนนั้นที่ถูกจับไปขู่จะไปทำร้ายตำรวจนะ เป็นคนแบบเป็นคนไม่ปกติคนนึงอะพอถูกปล่อยตัวออกมาทำไงคะ เปลี่ยนชื่อ เมื่อก่อนชื่อโรบิน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเวนมาเปลี่ยนผมทำผมย้อมผมเป็นผู้หญิงเรียบร้อยเลย และใช้ชีวิตกับคนทั่วไป โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ชายคนนี้เฮ้ยแม่งเคยที่จะ kidnap เด็ก 10 ขวบไปแล้ว ดีที่เด็ก 10 ขวบรอดมาได้ เพราะว่าเมื่อปี 2020 นะมีชายคนหนึ่งนะจำชื่อเขาไม่ได้ละเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะเขาอะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาชญากรของสวีเดนเป็นตำรวจนะเนาะเขาเคยออกมาเตือนนะว่าชายคนนี้ไม่ปกติแล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากที่จะก่อเหตุอาชญากรรมที่มันสูงขึ้นไปอีก แล้วเธอรู้ไหมวันที่ 17 ตำรวจก็ไปหาเนาะเหมือนก็หาร่างนะเธอรู้ไหมว่าเขาไปเจอนางวิมมานี่ที่ไหน ที่ป่ากำลังที่จะขุดหลุมฝังชิ้นส่วนของมี่ตามที่ต่างๆ เธอเป็นตำรวจเธอก็ขนลุกไหมไปเจอผู้ก่อเหตุในป่าขนาดนั้นหลักฐานคามือ ฟังมาตอนนี้แล้วสงสัยว่าทำไมผู้ก่อเหตุเนี่ยถึงเลือกที่จะไปฝังร่างผู้เสียชีวิตอะไรตอนนี้เนาะทั้งๆที่รู้ว่าเขาหากันอยู่เลยเขาโทรไปถามหัวหน้าเนาะของนางวิมมาเนี่ยเพราะว่าอาชีพนางเนี่ยคือนางขับรถบรรทุกอะไรเงี้ยเขาก็ถามนางว่าตอนที่นางทำงานอยู่เป็นยังไงเป็นคนปกติหรือเปล่าอะไรหัวหน้าก็เลยบอกว่าดูเหมือนคนดูเป็นคนไม่รู้เรื่องไม่ค่อยทำตามกฎเขาให้ไปทำงานไอ้นี่ก็จะไปเตะบอลความคิดอะไม่ใช่เป็นคนปกติอะคือเป็นเด็กจะเล่นจะอะไรหมดทุกอย่างคือมันก็เลยจับโป๊ะไงวันที่เขากำลังที่จะเอาศพไปฝังตามที่ต่างๆในป่าเนาะตำรวจได้ตั้งข้อหาให้กับวิมมาเนี่ยว่า ฆาตกรรม แล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพอย่างรุนแรงนะคะ มันทำให้เรานึกถึงคดีอะไรหรือเปล่าที่เราเคยเล่าไปแล้ว แต่ว่าเราเอาวิดีโอทิ้งแล้ว เพราะว่าญาติเขาไม่ค่อยสะดวกใจที่จะให้เราพูดถึงเรื่องนี้นะคนก่อเหตุเนี่ยพอออกจากคุกมาเนี่ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเพศเหมือนกันนะ แล้วก็ยังปัจจุบันคนที่ ผู้หญิงไทยก็ยังใช้ชีวิตอยู่ปกติไม่ได้อยู่โรงพยาบาลบ้านะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 2 ของเดือนธันวาแล้วนะ ที่มีผู้หญิงโดนฆาตกรรม โดยคนที่จิตไม่ปกติ อยู่ในบ้านตัวเอง มีคนมาก๊อกก๊อกเปิดประตู ตุยในบ้านพร้อมกับลูกๆที่บาดเจ็บสาหัส ตอนนี้คนออกมาตั้งคำถามว่า คนที่ไม่ปกติควรที่จะอยู่กับสังคมหรือเปล่า คนที่มีชื่ออยู่ในระบบ คนที่พ่อแม่เขาอุตส่าห์รายงานไปที่รัฐบาลแล้ว ว่าลูกเนี่ยไม่ปกติ ควรที่จะมีที่สำหรับพวกเขาหรือเปล่า ที่เขาจะได้ไม่ต้องออกมาทำร้ายใครต่อไป ตอนนี้คนในสวีเดนไม่พอใจเรื่องนี้มาก แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองแล้วก็ครอบครัวไม่ปลอดภัย เพราะว่าตอนนี้คนจิตไม่ปกติเดินทั่วประเทศไปหมด ทั้งๆที่ประเทศสวีเดนเนี่ยสวัสดิการดีมาก ทุกคนค่ะสามารถเข้าถึงการรักษาได้หมด แต่พอเข้าไปแล้วยังไม่ดีออกมา พอออกมาไม่กี่วัน ไม่กี่ปี ไม่กี่เดือน คุณออกมาทำร้ายคน ทุกคนเลยตั้งคำถามว่าเราควรที่จะเอาโรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลจิตเวชกลับมาหรือเปล่า ที่จะเอาคนพวกนี้ขังเข้าไป เพราะว่าเขาอะออกมาใช้ชีวิตแบบคนปกติไม่ได้แล้ว ใครมีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันนะคะ หวังว่าท้ายปี 2025 จะมีเรื่องราวดีๆ มาให้เราได้ชื่นใจบ้างนะคะสำหรับวันนี้น้ำพึ่งไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ